ครั้งแรกนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยค่ะไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะคือน้ำมันนะคะเราก็เจียวหอมแดงนะคะเพื่อนๆนะคะเขาเหลืองแล้วนะคะเราก็ตักออกนะคะเพื่อนๆค่ะหอมแดงนะคะ ถ้าเหลืองมากก็จะขมนะคะเพื่อนๆเอาขนาดนี้พอค่ะเราตักออกค่ะเราตักออกก็เหลือประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเหลือน้ำมันติดหม้อไว้นะคะเราก็ใส่หมูนะคะกับรากผักชีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะหมูก็เป็นหมู สันคอนะคะติดมันนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆหมูก็เริ่มตึงแบบนี้นะคะสวยงามนะคะเราก็ปรุงรสเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ผงปรุงรสนะคะแล้วก็น้ำตาลกรวดค่ะนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เติมน้ำสะอาดนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อจะตุ๋นหมูให้เขาเปื่อยนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเส้นก๋วยจั๊บยวนนะคะเพื่อนๆก็ครั้งแรกนะคะนี่เลยค่ะไปซื้อที่ซูเปอร์ ในที่ที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะเอ้ยก็จะเอามาเคาะนะคะเคาะให้แป้งที่นี่ออกนะคะแล้วก็จะเอาไปล้างนะคะไปตัดนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำก๋วยเตี๋ยว ยวนนะคะ เขาไม่เหนียวมากเกินไปนะคะก็เป็นครั้งแรกนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวไปตัดแล้วก็ล้างนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเอื้อยใส่น้ำ2ถ้วยตวงใหญ่ๆนะคะใส่เพิ่มอีกนะคะเพื่อนๆค่ะก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาช้อนฟองออกกันนะคะเพื่อนๆช้อนฟองค่ะนะคะนี่ค่ะ นะคะ ตอนใส่น้ำไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ นะคะก็2ถ้วยตวงใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆพอหมูหดตัวขนาดนี้แล้วนะคะก็เขาเปื่อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเรามาใส่หมูยอกันค่ะค่ะหมูยอค่ะเพื่อนๆใส่นะคะ ค่ะเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่เส้นนี่ค่ะเส้นเราก็ตัดให้เขาจะได้ทานได้สะดวกนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะนี่ค่ะเราเอาไปล้างเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเราใส่เส้นต้มจนกว่าเส้นจะใสนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าใสก็เป็นอันเสร็จนะคะเส้นลงไปแล้วเราก็ค้นนะคะเพื่อนๆค่ะพอเส้นเขาใสๆก็คือเป็นอันสุกนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะหมูยอตัดชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็เผื่อ คนที่เขาไม่ทานนะคะเพื่อนๆจะได้ตักออกง่ายๆนะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนะคะเส้นนะคะก็จะเป็นใสๆแบบ ตากบตาปลาทูนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ นะคะก็เป็นอันสุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราตักใส่จานกันค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเรามาปรุงรสกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็ไม่ทราบว่าเขาใส่อะไรมั่งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนก็ใส่ หอม ซอยนะคะแล้วก็ หอมเจียวนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็พริกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะดูนี่ค่ะน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆก็เป็นครั้งแรกนะคะเพื่อนๆค่ะต้มนะคะเพื่อนๆค่ะ เข้าไปดูเพื่อนๆที่เขาต้มใส่ในคลิปนั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะเอ้ยก็เอามาดัดแปลงเป็นสูตรของเรานะคะอย่างที่เราชอบนะคะเพื่อนๆค่ะครั้งแรกนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยค่ะไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้แบบสูตรของเอ้ยไปทำก็เอาลงไปทำได้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะน่าทานมากๆเลยนะคะครั้งแรกและกินครั้งแรกของก๋วยเตี๋ยว จับก๋วยเตี๋ยวยวนนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ มาทานด้วยกันค่ะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ